ถ้า Stop Loss อยู่ในเขต 3-5% อันนี้ก็คือมาล็อกความเสี่ยงได้ค่อนข้างจะง่าย ยิ่งห่างไปเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งอันตรายมากขึ้นนะครับ
ขอความรู้ระหว่างบรรทัดแทรกนิดเดียวครับอาจารย์ครับ
ครับ
เวลาการตั้งจุด Stop Loss ตอนที่เราเรียนเครื่องมือทางเทคนิคใหม่ๆเนี่ยเป๊ะครับ <chuckles> หลุดระดับนี้คัด พอเรียนสักพัก ของจริงเนี่ยมันมีฉลับอยู่เรื่อยเลยบางคนก็เลยตั้งเผื่อจุดคัดไว้สัก2ช่อง3ช่องอะไรก็ว่าไปตกลงอะไรคือหลักปฏิบัติจริงๆในการที่เราควรนำมาปรับใช้กับการตั้งจุด
อ่า
Stop Loss ครับอาจารย์เปรมสุขครับ
โอเคก็เป็นมุมที่เรียกว่าคุยกันค่อนข้างจะยากเนาะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยการรับความเสี่ยงก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันอยู่นะครับถ้าเอากันแบบพูดกันแบบกำปั้นทุบดินง่ายๆก่อนเนี่ยก็คือถ้า Stop Loss อยู่ในเขต 3-5% อันนี้ก็คือมาล็อกความเสี่ยงได้ค่อนข้างจะง่ายเช่นเราลองคิดว่าเรามีหุ้น100บาทเนาะ Stop Loss ที่5บาท 5% เนี่ยซื้อที่95มันขึ้น 5% ก็แตะ100นึงละแปลว่าผิด 5% ถ้าเราได้หุ้นตัวใหม่ 5% กลับขึ้นมาเนี่ยโอกาสคืนทุนก็จะเริ่มเยอะแต่ถ้าเกิดมันกินเข้าไปถึง 10% อันนี้มันเริ่มยากละเช่น
อืม
จาก100ลงมา90ถ้าจะขึ้นไป 10% มันยังไม่ถึงทุนเดิมหรอกครับมันจะได้สัก98กว่าๆ99อะไรแถวนั้นอันนี้อาจจะต้องระวังยิ่งห่างไปเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งอันตรายมากขึ้นนะครับแล้วก็จุดที่ถ้าจะมอง
อืม
stop loss กันจริงๆเนี่ยแต่ละคนผมเชื่อว่าแนวคงไม่เท่ากันแหละยังไม่อยากให้เอาว่าใครตัวใดตัวหนึ่งมาเป็นตัวเกณฑ์แต่ก็เห็นด้วยนะเวลาถ้าใครลองไปนั่งดู basic ที่เคยสอนผ่านทางคุณยุทธนาเนี่ยก็เป็นแผนตัวหนึ่งหลายๆคนพยายามใช้ตรงนั้นเช่นได้ stop loss สมมุติเราคุยกันที่ 1,520 ไม่ใช่หลุด 1520 แล้วจะต้องรีบ cut เลยอาจจะมอง 5 จุดไหม ถ้ายืนไม่อยู่ลงมาสัก 1515แล้วถ้าตรงนั้นยืนไม่ได้ค่อยเป็นแนว
อืม
cut หรือแนวหนีไปก็ได้แล้วก็ถ้าจะเอาให้แบบเขาเรียกว่านะในการเทรดเผื่อเหลือเผื่อขาดหลุด support ตัวแรกขายครึ่งนึงหลุดอีกแนวนึงเช่นหลุด 1520 ลงมา 5 จุดขายครึ่งนึงหลุดไป 10 จุดขายทั้งหมดอย่างเงี้ยเราก็อาจจะมีโอกาสที่เรียกว่าลดการเขาเรียกนะหลายๆครั้งที่โดนเรียกว่ากระชากหลุดลงมาแล้วพอเราขายปั๊บมันเด้งใส่หน้าให้เราเห็นเงี้ยเราก็อาจจะแบ่งเป็น2ไม้ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาได้ส่วนหนึ่งนะครับแต่แนวสำคัญที่สุดก็คือไอ้จุด stop loss เนี่ยมันต้องมาหลังจากเป้าหมายนะเช่นเมื่อสักครู่นี้เราคุยกันเป้าอยู่ที่ 1,575 ถ้าคุณซื้อที่ 1,520 แปลว่าข้างบนเนี่ยมันได้ 55 จุด ถ้า downside สัก 10 จุดเนี่ยมัน 5 ต่อ 1 มันโอเค มันพอที่จะเข้า trading ได้อยู่หรือว่าเอา 1,540 ก็ได้ข้างบนยังมี 35 จุดตรงนั้นอยู่ก็ยังมีโอกาส แล้วก็ล็อกความเสี่ยงด้านล่างอย่าให้ต่ำกว่าเดิม หรือว่าไกลมากนัก เช่นหลุด 1520 ลงมามัน 20 ข้างบนมัน 35 ยังพอได้ trading ก้อมแก้มกันได้อยู่ก็มองหาเป้าให้ได้ก่อน แล้วก็วาง stop loss ให้น้อยกว่าเป้าหมายที่ได้แล้วกัน ส่วนแผนใครจะใช้วิธีไหนบางคนอาจจะบอกเผื่อไว้ 3 จุด อย่างที่คุณยุทธนาว่า หรือแบ่งเป็น 2 ไม้ หลุดไม้แรกขายสักครึ่งหนึ่งถ้ามันผิดคาดจริงๆ ลงลึกเลย อันนี้ก็ต้องยอมละอันนี้ต้องไม่มีข้อแม้ละคือหลุดแนวสุดท้ายเหมือน safety belt ของแต่ละคนนะเนาะถ้าหลุดตรงนั้นมาโอเค มันจะชนไม่ชนไม่รู้แต่ลดความเสี่ยงไว้ก่อนน่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวมาปั๊บขายไม่ทัน มันจะกลายเป็นว่าติดหุ้นตรงนั้นไปครับผมประมาณนี้นะครับคุณยุทธนาครับ
ครับ ครับ ครับเผื่อขาดเผื่อเหลือไว้บ้างนะครับไม่มีอะไรเป๊ะๆ 100% นะครับ
ใช่ใช่
สำหรับท่านที่สนใจ Money Plus ออนไลน์ 014 เจาะลึกสัญญาณ Divergence อย่างไรให้แม่นยำนะครับตลาดยังเป็น sideway มีลุ้นเป็น sideway up การหาหุ้นที่มีสัญญาณกลับตัวเพื่อเก็งกำไรระยะสั้น นะใครใช้มุกนี้เนี่ยยังได้อยู่นะครับฉะนั้นการรู้จักเชิงลึกสำหรับ pattern อย่าง Bullish Divergence Bullish Divergence หาหุ้นลุ้นกลับตัวจะกลับแค่สั้นๆนะเด้งสั้นหรือว่าจะเป็นการเปลี่ยนเทรนด์นะก็ว่ากันไปแต่ว่าสามารถที่จะทำกำไรได้นี่คือ1ใน4 pattern ที่มีการเจาะลึกกันใน Money Plus ออนไลน์ 014 นะครับ นะตอนที่ 1 ได้รับส่วนลด 1,666 บาทจากราคาปกติ แล้วถ้าสมัครวันนี้ต่อที่ 2 ก็คือส่วนลดสำหรับสมาชิกใหม่เพิ่มอีก 5% แล้วต่อที่ 3 ก็คือได้รับหนังสือลงทุนเล่มนี้ไปเลยนะครับ ส่วนถ้าเป็นสมาชิกเก่าต่อที่ 1 เหมือนกันครับส่วนลดนะครับ 1,666 จากราคาปกติแต่ถ้าเป็นสมาชิกเก่านะครับสมาชิกดั้งเดิมอยู่แล้วจะได้ต่อที่ 2 ส่วนลดเพิ่มอีก 10% 10% จากราคาที่ลดต่อแรก ต่อที่ 2 สมาชิกเก่าได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 10% แล้วต่อที่ 3 ก็จะได้รับหนังสือเล่มนี้ด้วยนะครับ รวยได้ด้วยหุ้นโดยเซียนหุ้นอัจฉริยะคุณสถาพรงามเรืองพงศ์นะเล่มนี้ผมชอบมากเป็นอีกเล่มหนึ่งนะครับที่เราสามารถเอาหลักการนำมาปรับใช้ได้หลายต่อหลายหลายต่อหลายอย่าง นะแทบจะ แทบจะหลายๆสภาวะตลาดรวมทั้งสภาวะตลาดแบบนี้ด้วยสนใจก็เชิญได้เลยนะครับสนใจก็ เชิญได้เลยครับ เจาะลึกสัญญาณ Divergence อย่างไรให้แม่นยำนะครับชมย้อนหลังได้1ปีสนใจสแกน QR Code หน้าจอหรือติดต่อโดยตรงที่ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ นี่คือ 2 ผลงานหนังสือดีๆล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับ Pro 23 เคล็ดลับลงทุนเล่มสีดำซ้ายมือเนี่ยนี่คือ The Only Cryptocurrency Investing นะครับ เป็นหนังสือที่ นะเหมาะสำหรับ การศึกษาหาความรู้ก่อนเข้าวงการคริปโต นะครับคำเตือนคริปโตมันเสี่ยงอ่านเล่มนี้ก่อนเข้าวงการนะสีดำซ้ายมือคู่มือการลงทุนคริปโตให้ข้อเท็จจริงตรงไปตรงมากระชับปฏิบัติได้จริงเข้าใจกลไกคริปโตโอกาสทำกำไร รู้จัก NFT รู้ทันต้มตุ๋นด้วยนะครับนี่คือเล่มซ้ายมือมูลค่า400 บาท เล่มขวามือนะครับเล่มขวามือคืออีกหนึ่งผลงานล่าสุดของ Think Beyond นะครับคู่มือเริ่มต้นเทรดคริปโตและ DeFi แบบ Step by Step นะครับ นะคริปโตไม่ใช่เรื่องเล็กๆเริ่มต้นลงทุนอย่างคนเข้าใจ นะครับเล่มขวามือมูลค่า400 บาทนะโปร 23 ก็คือซื้อ 2 เล่มจากราคาเต็ม 800 เหลือเพียง 720 ส่งฟรีพร้อมรับของที่ระลึก 1 ชิ้นจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ด้วยสนใจสแกน QR Code หรือติดต่อทาง Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจก็เชิญได้เลย